กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ บทที่ 18 พ่อตากับลูกสะใภ้หลังจากหวิดมีเรื่องกับผู้ชายปากหมาบนรถไฟแล้ว เช้าวันต่อมาก็มาถึงจังหวัดของสาวหน้าหวาน กล่าวนี้สาวหน้าหวานเป็นคนนำทางบ้าง คำหวานพาไพลินจ้างสามล้อถีบเพื่อไปส่งโรงพยาบาลประจำจังหวัด ซึ่งเป็นสถานที่ที่บิดารักษาอยู่ที่นั่น เมื่อมาถึงก็ถามหาคนป่วย เนื่องจากกำนันคำดีเป็นคนใหญ่คนโตของแถวนี้ มันไม่ใช่เรื่องยากที่จะถามไถ่หาที่พักของอีกฝ่าย และไม่นานนัก คำหวานก็หยุดอยู่ที่เตียงผู้ป่วย ซึ่งกำนันกำลังหลับอยู่ คุณหนูกลับมาแล้วเหรอคะ เอื้อง สาวใช้คนสนิทเห็นคุณหนูก็นึกดีใจ พล สามีของเอื้องขับรถไปรับคุณหนูตามคำสั่งของกำนันคำดีทว่ากลับไม่ได้พบคุณหนูคำหวาน รอกระทั่ง1 วันเต็มๆ และเมื่อได้ลองสอบถามเจ้าหน้าที่สายการบิน ซึ่งคุณหนูได้โดยสารมาก็พบว่าคุณหนูได้ขึ้นเครื่องมาด้วย แต่ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน คนในบ้านร้อนใจจึงโทรกลับหากำนันเพราะว่ากำนันคำดีป่วยหนัก อีกฝ่ายไม่ได้สติ พลจึงตัดสินใจรีบขับรถกลับมาก่อน ตอนนี้กำนันก็ยังไม่ฟื้น ค่ะพี่เอื้อง นี่พี่ไพลินนะคะ เพื่อนหวานเอง ต่อไปนี้เขาจะมาอยู่กับเราที่ไร่ คำหวานทักทายพี่เลี้ยงคนสนิท จากนั้นก็หันไปแนะนำพี่เอียงกับพี่พลให้รู้จักแขกคนใหม่ของบ้าน ไพลินยกมือสวัสดีพี่ๆทั้งสอง ก่อนจะมองไปที่ร่างของคนป่วย นี่สงสัยจะเป็นพ่อของคุณหวาน อยากได้ลูกสาวเขา ไพลินต้องฝ่าด่านพ่อคุณหวานให้ได้ก่อน คำหวานไม่ได้รู้เรื่องนั้นหรอก เธอนั่งลงข้างเตียง ประคองเอามือของพ่อมาจับไว้ ดูก็รู้ว่าพ่อป่วยหนักมาก แต่ยังไงก็แล้วแต่ คำหวานอยากให้พ่ออยู่กับตัวเองให้นานที่สุด ไม่เห็นกันแค่3 ปี คุณพ่อแก่ลงไปเยอะ เธอจะใช้ช่วงเวลานี้อยู่กับพ่อ ช่วยดูแลพ่อให้ดีที่สุด เท่าที่ลูกสาวคนหนึ่งควรจะกระทำ พี่เอื้องคะ พี่พลคะ หวานฝากไปเตรียมของใช้กลับมาให้หวานหน่อยนะคะ หวานจะเฝ้าคุณพ่อเอง พี่สองคนกลับไปพักสัก2 วันเถอะค่ะ ไพลินออกมาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยเหมือนเดิมแล้ว อาการง่วงมันส่งผลให้ไพลินเข้ามาในห้องพักผู้ป่วย ก่อนจะขออนุญาตลูกสาวคนป่วยนอนสักงีบ ยังมีอีกหลายอย่างที่ไพลินต้องไปทำให้เสร็จ รถไฟจะเข้ากรุงเทพขบวนต่อไป ยังมีรอบ1 ทุ่มพอมีเวลาเหลือ ตลอดระยะเวลา2 คืนที่ผ่านมา ไพลินไม่ได้นอนหรอก ต้องคอยเฝ้าระวังภัยให้กับคุณหวาน พอถึงจังหวัดของเจ้าตัว ไพลินก็ค่อยเบาใจลงไปได้ ขอนอนสักงีบนะคะคุณหวาน ค่ะพี่ไพลิน ไพลินล้มตัวลงนอนไปบนเสื่อซึ่งพี่เลี้ยงของสาวหน้าหวานปูไว้ให้แล้วจากนั้นอีกฝ่ายก็หลับไปเลย คำหวานมองคนหลับแล้วก็นึกขอบคุณเขาพี่ไพลินพาเธอหนีออกมาได้ตามคำสัญญาคำหวานก็ควรจะรักษาคำสัญญาของตัวเองเหมือนกันตราบใดที่พี่ไพลินอยากจะอยู่กับเธอเธอก็จะต้องรักษาสัญญาแต่ถ้าอีกคนต้องการจะไปอันนั้นก็สุดแท้แต่หัวใจของเจ้าตัวก็แล้วกัน ในเวลาบ่ายสามไพลินก็รู้สึกตัวตื่นเธอตื่นขึ้นมาเห็นลูกสาวที่น่ารักคำหวานกำลังเช็ดตัวให้บิดาอยู่ส่วนคนป่วยก็ยังไม่ได้สติไพลินแอบมองพยาบาลจำเป็นจนเพลิดเพลินจนคุณหมอเข้ามานั่นแหละไพลินถึงได้ลุกขึ้น อ้าวน้องหวานกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ นายแพทย์วิเชียรเป็นเจ้าของค่ายกำนันคำดีซึ่งกำนันทำงานร่วมกับพ่อของเขาที่เป็นสส เพิ่งมาวันนี้ค่ะอาการคุณพ่อเป็นยังไงบ้างคะ คำหวานไม่รอช้าเธอถามไถ่อาการของบิดาก่อนจากนั้นนายแพทย์หนุ่มก็ชวนสาวรุ่นน้องให้ออกไปสนทนากันข้างนอก ความจริงกำนันป่วยมานานแล้วนะแต่มันเพิ่งจะสุดช่วงนี้ หวานก็พอสังเกตได้ค่ะแต่คุณพ่อปากแข็งท่านไม่ยอมบอกกันเลย ใช่แล้วล่ะครับคนแก่ก็เป็นแบบนี้ล่ะ สรุปว่าป่วยเป็นอะไรคะพี่วิเชียร ตั้งใจฟังดีๆนะครับกำนันป่วยเป็นมะเร็งระยะท้ายๆแล้ว แล้วจะอยู่ได้นานแค่ไหนคะ ลูกสาวคนเดียวได้แต่ร้องไห้คำหวานทราบว่าพ่อป่วยแต่พอหมอยืนยันให้ได้ยินกับหูมันก็อดเสียใจไม่ได้ บอกไม่ได้แน่ชัดครับน้องหวานต้องทำใจนะตอนนี้ได้แค่รักษาประคับประคองถ้ากำนันฟื้นและอาการดีขึ้นพาพ่อกลับบ้านไปเถอะไปสูดอากาศบริสุทธิ์ที่ไร่ ดูแลคุณพ่อในช่วงสุดท้ายให้ดีที่สุด ขอบคุณนะคะพี่วิเชียร ไม่เป็นไรครับพี่ไปก่อนนะ คุณหมอวิเชียรเดินจากไปแล้วทว่าเขาไม่วายหันไปมองสาวตัวสูงหน้าคมๆซึ่งยังยืนอยู่ข้างหลังน้องสาววิเชียรรู้สึกชอบสาวสวยแต่ตอนนี้คงจะไม่ดีหรอกถ้าจะให้น้องคำหวานช่วยแนะนำให้รู้จักเพราะว่าคำหวานน่ะกำลังเศร้าอยู่เอาไว้วันที่สะดวกวันหลังแล้ววิเชียรค่อยถามไถ่อีกที ยืมไหล่พี่ศพก็ได้นะคะ ไพลินสงสารคุณหวานอีกฝ่ายคงเสียใจมากหลังจากที่รู้ว่าบิดาป่วยเป็นอะไรทั้งจะอยู่ได้ไม่นานช่วงนี้ล่ะไพลินควรรีบทำคะแนนกับว่าที่พ่อตาให้ดีที่สุด ขอบคุณนะคะ คำหวานต้องการใครสักคนที่มาพึ่งพิงได้ยอมรับว่าตัวเองอ่อนแอเหลือเกินคำหวานอยากได้กำลังใจไปเติมไฟให้เธอได้เข้มแข็ง เธอหันไปกอดคนที่เสนอตัวให้คนที่คอยร่วมทุกข์ร่วมสุขมาตลอด2 คืนนี้พี่ไพลินพาคำหวานไปนั่งที่เก้าอี้ส่วนตัวเองก็ยืมไหล่เขาจากนั้นก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น ไม่เป็นไรนะคะคุณดีพี่จะอยู่นี่คอยอยู่เคียงข้างคุณหวานตลอดไปพี่จะไม่หนีไปไหนเด็ดขาดตอนนี้คุณหวานร้องไห้ให้พอแล้วต้องเข้มแข็งอย่าอ่อนแอให้คุณพ่อเห็นเด็ดขาดเดี๋ยวท่านจะไม่สบายใจ หวานไม่อยากให้คุณพ่อตาย พี่เข้าใจค่ะ คนปลอบได้ยินสาวในดวงใจร้องไห้น้ำตาไพลินก็อดไหลไปกับเขาไม่ได้ไพลินนั่งให้อีกคนกอดอยู่นานกระทั่ง5 โมงเย็นแล้วถึงเวลาที่ต้องไปสักที หยุดร้องไห้ได้แล้วนะคะคุณหวานต้องเข้าไปดูแลคุณพ่อไปอยู่ข้างๆถ้าท่านตื่นมาแล้วเห็นลูกสาวคนป่วยจะได้มีกำลังใจมากขึ้น ไพลินเช็ดน้ำตาให้กับสาวน้อยก่อนที่จะพาคำหวานลุกขึ้นจับจูงให้เข้าไปในห้องพักคนป่วย พี่ไพลินจะไปไหนเหรอคะ คำหวานเห็นไพลินสะพายกระเป๋าขึ้นมาแล้วทำท่าทางเหมือนจะทิ้งกันไปคำหวานไม่อยากให้อีกคนไปเลยอยู่ด้วยกันแล้วคำหวานรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยมาก ไพลินเดินมาใกล้ๆเธอนั่งยองๆคุยกับคนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ ไพลินยิ้มให้แม่สาวหน้าหวานที่ดูเหมือนอีกฝ่ายจะกลัวเธอหนีไป จะหนีไปไหนได้ล่ะก็หัวใจไพลินอยู่ที่นี่โลกนี้ไพลินไม่มีใครคอยห่วงแล้วก็มีแต่คนนี้นี่ล่ะเป็นคนที่เธอรักนักนะไพลินไปไหนไม่รอดหรอก พี่จะไปทำธุระสัก 2-3 วันค่ะเราจะรีบกลับมาหา รีบกลับมานะคะหวานไม่มีใคร สัญญาด้วยชีวิตค่ะ ไพลินยิ้มให้กับสาวน้อยอยากจูบลงไปที่แก้มนั่นเบาๆสักครั้งแต่นั่นแหละทำได้ที่ไหนกันล่ะ เธอสั่งให้ขาลุกขึ้นแล้วฝืนก้าวเดินออกไปจากห้องไพลินไม่อยากไปเลยสักนิดแต่มันเป็นสิ่งเร่งด่วนที่ต้องไปทำ ไพลินมาถึงกรุงเทพในบ่ายวันต่อมาเธอนำเอกสารสำคัญไปจัดเตรียมให้เรียบร้อยมีหลักฐานถึงการรับสินบนของพรรครัฐมนตรีสมคิดตั้งแต่สมัยนายหญิงยังเปิดซ่องอยู่ ไพลินรวบรวมเอกสารเอาไว้ตอนแรกตั้งใจจะต่อรองกับรัฐมนตรีหวังจะให้อีกฝ่ายจับนายหญิงทำเมียซะโดยที่ไพลินจะคอยอำนวยความสะดวกให้แต่พอคิดไปคิดมาแล้วมันช่างดูอักตัญญูและเนรคุณไพลินจึงได้พักความคิดนั้นไว้แต่หลักฐานพวกนี้เธอนำมันติดตัวไปคาสิโนด้วย โชคดีที่ไม่ได้ทิ้งมันไปซะก่อนไพลินใช้เวลารวบรวมไว้ทั้งหมด8 ปีเต็มจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้คาสิโนยังจ่ายเงินให้พรรคของรัฐมนตรีอยู่จริงอยู่เขาอาจจะบอกว่าเป็นเงินสนับสนุนพรรคแต่อย่าลืมสิเงินที่เอามาให้ก็มาจากธุรกิจบาปทั้งนั้นอีกอย่างสมัยก่อนซ่องในหญิงก็ไม่ใช่จะถูกกฎหมายสักเท่าไหร่รวมไปถึงคาสิโนด้วยมันดูยังไงก็เทาๆซึ่งมันจะส่งผลไปถึงพรรคแน่เลือกตั้งคราวหน้าพรรคของรัฐมนตรีสมคิดอาจจะไม่ได้ร่วมกับฝั่งรัฐบาลแต่อาจจะโยกย้ายไปอยู่ฝ่ายค้านเพราะไม่มีใครหรอกที่อยากได้คนที่มีแผลเวอะหวะเข้าไปร่วมทีมแล้วเป็นตัวทวง เรียนสายรัฐมนตรีสมคิดค่ะบอกไปว่าไพลินโทรมา ไพลินเช่าโรงแรมแล้วโทรหารัฐมนตรีทันทีเธอต้องการจะต่อรองไพลินก็แค่หมากตัวเล็กๆทำอะไรมากไม่ได้หรอกอีกคนอำนาจล้นประเทศขอแค่อย่ามายุ่งวุ่นวายกับสาวหน้าหวานก็พอแล้วให้ต่างคนต่างอยู่ไปมันน่าจะดีที่สุดเลิกแล้วต่อกันไปซะ มีอะไร ฉันมีข้อเสนอค่ะ ว่ามา ดิฉันมีหลักฐานการรับเงินของพรรคท่านหลายปีท่านเองก็พอจะทราบใช่ไหมคะว่าดิฉันมีจริงๆแลกกับการไม่ยุ่งกับคุณหวานกับคำนันคำดีแล้วหลักฐานพวกนี้จะไม่ตกไปอยู่ในมือของนักข่าวสายการเมืองรวมไปถึงพรรคฝ่ายค้าน อ๋อการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลกำลังใกล้เข้ามาแล้วนี่คะคิดดูสิมันจะส่งผลถึงยังไงบ้างถ้าท่านโดนอภิปรายสนักเลยจะตอบคำถามแก้ตัวยังไงหรอคะ แล้วฉันจะเชื่อเธอได้ยังไง ให้เชื่อใจดิฉันเหมือนทุกปีที่ดิฉันให้คนโอนเงินเข้าบัญชีให้ท่านนั่นล่ะค่ะเลิกแล้วต่อกันซะใครถามเรื่องดิฉันกับคุณหวานให้เงียบๆเข้าไว้ ถ้าท่านตุกติกเอกสารเนี่ยจะไปอยู่ในมือฝ่ายตรงข้ามเรื่องง่ายๆแค่นี้เองท่านนะฉลาดกว่าใครอยู่แล้วไม่อย่างนั้นจะยืนระยะมาถึงขนาดนี้หรอคะ อย่ามายุ่งกับเรื่องขี้ปะติ๋วแค่นี้เลย วางมือจากการเมืองอย่างสง่างามให้คนจดจำแต่คุณงามความดีที่เคยทำให้ประเทศดีกว่าเพราะนั่นคือสิ่งที่ท่านควรทำไม่ใช่หรอคะ ไปตายซะไพลิน รัฐมนตรีสมคิดวางสายเสียงดังเขาโมโหที่ถูกเด็กเกิดเมื่อวานซืนโทรมาข่มขู่สมคิดเสียหน้านิดหน่อย นางเด็กไพลินนั่นเขาไม่ชอบหน้ามันตั้งแต่รู้ว่ามันอยู่กินกับอินทุออนแล้วน่ารังเกียจน่าขยะแขยงแล้วนี่มันเกิดไปพิศวาสลูกสาวกำนันคำดีเข้าหรือยังไงถึงได้เล่นโทรมาขู่กันแบบนี้ ท่านครับสิ้นเดือนนี้ยังจะไปคาสิโนอยู่หรือเปล่าไปดูลูกสาวกำนัน ผู้ติดตามเข้ามาถามเพื่ออีกฝ่ายจะได้วางแผนงานต่างๆให้ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้น อย่าได้เอ่ยถึงเรื่องเมื่อกี้ขึ้นมาอีก ออกไป ฉันอยากจะพักผ่อน ไพลินที่ถูกวางสายใส่เสียงดัง เธอหวังว่ารัฐมนตรีสมคิดจะทำตามอย่างที่ควรซะ ไม่เช่นนั้น เธอคงต้องพาสาวหน้าหวานหนีกันวุ่นวายล่ะ นอนหลับสักตื่นก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว ไพลินจะกลับไปเอาเงินสด ซึ่งเธอได้ซ่อนเอาไว้ที่บ้านเก่าของคุณคำหวาน เอาไปให้เจ้านายคนใหม่ของเธอ ถือว่าเป็นค่ากินค่าอยู่สำหรับทั้งชีวิต ซึ่งไพลินจะขอตามติดสาวหน้าหวานไปจนตายนั่นแหละ แล้วสาวหน้าคมสวยก็เดินเข้าซอยมา แต่แล้วไพลินก็ต้องแปลกใจ เพราะเธอเจอเข้ากับรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน สัญชาตญาณรู้ได้ในทันทีว่า มีคนมาที่บ้านของเธอแล้ว นายหญิงคงรู้เรื่อง แล้วส่งคนมาตาม เผื่อว่าไพลินจะอยู่ที่นี่ ไฟในบ้านถูกเปิดไว้ ไม่แน่ พวกเขาอาจจะเฝ้าอยู่ที่นี่ก็เป็นได้ ไพลินเลี้ยวกลับ คอยมาวันหลัง พอเรื่องผ่านไปสักพักน่าจะดีขึ้น รุ่งเช้า ไพลินไปธนาคาร เธอหวังจะถอนเงินออกจากบัญชีทั้งหมด ได้เงินมาก้อนหนึ่ง โชคดีที่ไม่ค่อยได้ใช้จ่าย มันควรจะมีเยอะกว่านี้ ถ้าอีพี่จินยืมแล้วเอามาคืนซะบ้าง ว่าเราก็เป็นห่วง ไม่รู้อีพี่จินจะเป็นยังไงบ้าง หวังให้อีกฝ่ายปลอดภัย แม่ของเจ้าตัวยังจับไม่ได้ก็แล้วกันนะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วาและพี่เจด้วยนะคะ